เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาทำยา เอช พี Poison Injector นะครับ เป็นยาที่ เวลาเราสู้กับบอสแล้วอะ เราจะปั๊มเลือดวิธีก็คือเราต้องใช้ยาตัวนี้ครับ ยาหลอดที่มันเป็นเข็มฉีดยาตัวนี้นะครับ มันสามารถกดใช้ได้เรื่อยๆ แล้วก็ ไม่มีไม่มี cooldown ในการใช้นะครับ เวลาเราจะใช้อะ เราลาก ไอเทมเนี้ย มาใส่ในช่องเลขนะครับ ช่องตัวเลข แล้วเราก็กดเลขในการใช้ แต่ว่ายาตัวเนี้ยมันไม่ได้ฮิวเลือดให้คนนะครับ มันจะฮิวเลือดให้สัตว์ที่เราขี่อยู่นะ ไปดูวิธี craft กันก่อน วัสดุ craft ก็ไม่ยากนะ มาในโต๊ะ Eternal Workbench มาช่อง craft นะ พิมพ์ว่า เอช พี นี่ นี่ อันแรกก็ใช้ Hot Poison นะครับ ในการ craft ก่อน Hot Poison คริสตัลเหล็ก โพลิเมอร์ธรรมดาเลย ผมไป craft มา ก็ มา craft อันที่สองนะครับ มันต่างกันยังไงสองอันนี้จะเห็นว่า ถ้าเป็นหลอดแรกเนี่ยมันเติมแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นหลอดที่สองเนี่ยมันเติม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ no cooldown นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ no cooldown อ่ะถ้าเน้นประหยัดก็เอาตัวนี้นะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลือดเราเหลือ เจ็ดสิบห้า ก็คือเลือดเราเหลือสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็เราก็มากดตัวนี้ ก็จะเลือดมันก็จะเต็มหลอด แต่ถ้าเราแบบว่า ไม่ต้องกังวลว่ามันจะเต็มหลอดหรือไม่เต็มหลอดก็มา craft ตัวนี้แทนนะครับ อ่าก็จะใช้งานเหมือนกัน แต่เลือดก็จะเต็มหลอดเหมือนกันนะครับ เอาผมจะเอาตัวประหยัดก็คือตัวนี้ ตัวประหยัดนะนี่ผมได้มาได้แปดสิบหก ไป เดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่างการใช้งาน เดี๋ยวจะพาไปสู้กับบอสดูนะครับ damage แรงมาก อ่าให้เห็นภาพอย่างนี้แล้วกันนี่สมมติเราสู้บอสจนแบบว่าเลือดเราใกล้จะหมดแล้วเนี่ย อันนี้ผมจะเอา จะลองเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเอาไว้ตรงช่องเลขสี่ กดปึ๊บเห็นไหมครับ เลือดไม่เต็มหลอดนะ แต่ว่าเกือบเต็มเลย แต่ถ้าผมกดเลขเจ็ดที่ผมเอาไว้เนี่ยก็เลือดก็จะเต็มหลอดไปเลยนะครับ นั่นแหละวิธีการใช้งาน อ่าแล้วก็ เทคนิคในการสู้ บอสสูงๆนะครับ ทำยังไงไม่ให้กระตุก เพราะว่าเวลาเราสู้บอสสูงๆเนี่ยมันจะกระตุก เพราะว่าอะไร เพราะว่า damage มันจะขึ้นมาเต็มหน้าจอแบบรัวๆเลย วิธี ไม่ให้มันกระตุกก็คือเราต้องปิด damage นะครับ ปิด damage โดยการกดเครื่องหมายลบที่มันเป็นลูกศรหันไปทางซ้ายมือนะครับ เวลาเราพิมพ์ตัวหนังสือแล้วเราเราลบก็คือตัวตัวนั้นแหละครับ แต่ให้เรากดเครื่องหมายลบ มันก็จะหายไปแบบนี้ แล้วมันก็จะไม่กระตุกนะครับ โอ้ไปทำคอนเข้ามา เห็นไหมกระตุกอย่างนี้เลยฮะ damage มัน low อะ แต่เราปิดปุ๊บอ่ะหายกระตุกเลย ต่อให้ damage มาเยอะแค่ไหนครับก็ไม่หวั่น เล่นได้ลื่นๆแบบไม่กระตุกนะเทคนิคนะครับ ลืมบอกไปว่าอีกวิธีหนึ่งในการดู damage แบบไม่ให้แบบกระตุกเลย แล้วก็เรากดตัว F ครับ พอเรากดตัว F เราสามารถดูเลือด ของไดโนเราได้ว่ามันเหลือเท่าไหร่นะถ้ามันเหลือใกล้จะหมด เราก็กดตัว F ออกแล้วก็ไปกดตัวเลข ที่เราได้ตั้งไว้นะ นี่ มาดู damage กันต่อ ตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งเกิด และนั่นคือทั้งหมดในการ สู้บอสนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ